รามเกียรติ์ตอนที่ 60 บทสุดท้ายพญาพาลี สุครีพนั้นเหาะมายังนครขีดขินด้วยใจที่ฮึกเหิม เหาะมาลอยอยู่ตรงหน้าปราสาทแล้วร้องประกาศเสียงดังว่า
เว้ยเว้ยบุตรพระอินทร์เหตุใดไม่ตั้งอยู่ในธรรมเป็นถึงผู้เป็นใหญ่แต่กลับทำการทุจริตโดยมิคิดเสียสัจจะเอานางดาราไว้กับตัวนั้นยังไม่หนำยังมาขับไล่เราออกจากเมืองทั้งที่ไม่มีความผิดเราผู้เป็นน้องสืบสายโลหิตของท่านครานี้ถึงคราวมวยชีวีของท่านแล้วจงเร่งออกมาต่อกรกันข้านี้จะเป็นผู้ผลาญชีวีท่านเอง
พาลีได้ยินทุกถ้อยคำจึงลุกขึ้นตวาดอย่างเดือดดาลว่า
เจ้าน้องชั่วข้านี้คิดว่าเป็นน้องดอกหนาจึงไม่ได้ฆ่าฟันให้บรรลัยเพียงแต่ขับเสียจากธานีไปยังมาพูดจาพาทีดังนี้ได้ ครานี้ข้าจะตัดเสียนเสียบไว้ให้สาแก่ใจทีเดียวเจ้าน้องชั่ว
ว่าพลางก็ฉวยพระแสงขรรค์ขึ้นกวัดแกว่งกระทืบบาทแล้วจะเหาะขึ้นไปต่อสู้ นางดารานั้นตกใจรีบกอดพระบาทพระสวามีเอาไว้แล้วทัดทานว่าขอพระองค์ทรงตรึกตรองดูก่อนเถิดเพคะอันสุครีพนั้นไม่อาจต่อกรกับพระองค์ได้อีกทั้งยังมีความเกรงกลัวต่อพระองค์การมาท้าสู้รบเช่นนี้หม่อมฉันเห็นว่าน่าประหลาดนักน่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดจึงได้กำเริบอหังการดังนี้พระองค์อย่าทรงหุนหันออกไปรบหากเสียทีจะเสียพระเดชาให้อับอายประชาชนหนาเพคะ
ดาราน้องพี่ไฉนเจ้าจึงได้ฮึกฮักเอากับพี่เพราะเจ้าน้องชั่วของเรานั้นถึงจะมีผู้อื่นมาช่วยถึงโกฏแสนนับแน่นสมุทรพี่ก็ไม่เกรงจะฆ่าให้อาสันเจ้าฟังสิมันเยาะเย้ยให้อายแก่เทวดาจะให้พี่อดกลั้นก็สุดใจ เจ้าอย่าได้ประวันไปดาราไม่มีผู้ใดต้านฤทธิ์พี่นี้ได้
ว่าแล้วพญาพาลีจึงได้เหาะออกไปต่อสู้กับน้องชายสุครีพลวงพญาพาลีด้วยการตั้งรับแล้วค่อยๆถอยออกไปเรื่อยๆครั้นเมื่อเห็นว่าใกล้กับตรงที่พระรามประทับอยู่แล้วจึงได้ปักหลักต่อสู้กับพาลีอย่างไม่ลดละทั้งสองต่อสู้กันเป็นพัลวันจนพระรามนั้นมองตามไม่ทันพระรามทรงเงื้อศรขึ้นหลายทีเขม้นมองแต่ก็ไม่สามารถแผลงศรออกไปได้เพราะทั้งสองนั้นหมุนตัวกลับไปกลับมาไม่รู้ว่าใครเป็นใครพาลีนั้นได้ทีจะสังหารสุครีพแต่เมื่อเงื้ออาวุธก็สุดคิดจะฆ่าด้วยน้ำมือตนจึงได้เหวี่ยงสุครีพไปยังเนินเขาจักรวาลและเมื่อเห็นว่าชนะแล้วพญาพาลีจึงได้เหาะกลับปราสาทไป สุครีพนั้นลอยละลิ้วไปตกอยู่ที่เนินเขาจักรวาล แต่ด้วยอำนาจของน้ำสงพระแสงศรของพระนารายณ์จึงไม่ได้รับบาดเจ็บที่ใด แต่ก็โกรธพระรามมาก สุครีพรีบเหาะกลับมาหาพระรามในทันทีพร้อมกับต่อว่า
ดูก่อนพระฤาษีท่านนี้ไม่ใช่คนดีทำทีมาแกล้งลวงให้เราไปต่อสู้กับพระเชษฐาจนแทบเอาชีวิตไม่รอดเป็นชีแต่ไม่มีสัตย์ไม่มีธรรมชั่วร้ายนัก
พระรามได้ฟังก็ไม่ได้โกรธเคือง พระองค์ทรงถือว่าประดุจบิดาสั่งสอนบุตร พระรามจึงได้ตรัสว่า ใช่ว่าเราจะแกล้ง แต่ตัวท่านและพญาพาลีนั้นรูปร่างคล้ายกัน ตัวเรานั้นชักศรผ้าสายรออยู่ แต่ไม่รู้ผู้ใดเป็นผู้ใด เอาเช่นนี้ แล้วพระรามก็ฉีกชายผ้าภูษาส่งให้สุครีพท่านเอาผ้านี้ผูกข้อมือไว้แล้วออกไปต่อสู้อีกครั้ง ครานี้เราจะได้ไม่แคลงใจ
โอ้พระภูวนัยโปรดอภัยให้ข้าที่พูดจาไม่ดี
ว่าแล้วสุครีพจึงได้ผูกข้อมือแล้วเหาะกลับไปท้ารบกับพญาพาลีอีกครั้งหนึ่ง เมื่อไปถึงนครขีดขินจึงร้องว่า
เป็นไฉนเล่าเจ้ากรุงขีดขินรบกันยังไม่ทันสิ้นแสงสุริยันช่างหนีมาได้มิอดสูเลยหนาข้านี่แหละพระการที่จะมาผลาญชีวิตท่าน
พาลีได้ฟังก็เดือดดาลชักพระขรรค์แล้วเหาะขึ้นฟ้าไปต่อสู้กัน สุครีพก็ล่อหลอกให้พาลีเข้าไปใกล้พระราม เมื่อได้ทีพระรามจึงแผลงศรขึ้นฟ้าไปหมายจะสังหารพาลี ฝ่ายพญาพาลีเห็นศรพุ่งตรงมาก็ฉวยคว้าเอาไว้ได้อย่างว่องไว เมื่อมองลงมาที่พื้นก็เห็นดาบทยืนถือธนูอยู่ใต้ต้นไทรจึงได้เหาะตรงลงไปหาด้วยความขัดใจ
เว้ยเป็นโยคีป่าก็ไปสร้างพรตภาวนาโน่นมาทำเช่นนี้ด้วยเหตุใด เราพี่น้องโกรธเคืองจึงสู้กันใช่เรื่องของเจ้าจักมาพลอยเข็นฆ่าเราเช่นนี้คิดว่าทำดีแล้วหรือเจ้าชีป่าเราสองพี่น้องร่วมคันจะโกรธกันได้ถึงไหนกันและที่เจ้ากล้าดีจักมาสังหารเรานี้จงว่ามาว่าเรามีผิดสิ่งใด
ดูก่อนพญาพาลี เรานี้คือองค์นารายณ์อวตาร ขึ้นชื่อว่าพระนารายณ์แล้วย่อมมิอิจฉาอาธรรม เราทำตามโทษทัณฑ์ที่ท่านตระบัดสัตย์ที่ให้ไว้แก่พระนารายณ์ ตรัสแล้วก็สำแดงเดชจนท้องฟ้ามืดมน แล้วจึงกลายร่างเป็นพระนารายณ์สี่กร ถือเทพอาวุธ มีรัศมีสีนิลพญาพาลีเห็นดังนั้นก็ขนพองสยองเกล้าด้วยเกรงพระเดชา จึงได้ระลึกกลับไปก็คิดได้ว่าตนนั้นทำผิด มือหนึ่งก็กุมศรเอาไว้ อีกมือหนึ่งก็ยกขึ้นประนม
องค์นารายณ์ข้ารู้ว่าโทษของข้าคือเช่นนั้น ตัวข้าบุญน้อยมิได้อยู่ฉลองพระบาทพระองค์ ข้าขอฝากสุครีบอนุชา องคตลูกข้า หนุมานหลานรัก นางดาราสนมโยธาและประชากรของข้าไว้ด้วย
ดูก่อนเจ้ากรุงขิดขิน เรานั้นก็อาลัยในตัวท่านอยู่ จะขอโลหิตเพียงกึ่งหยดบูชาศรพรหมาสเพื่อล้างคำสาบานของท่านให้สิ้นโทษ และตัวท่านนั้นจะได้เสวยสุขต่อไปในภายภาคหน้า จักมีก็แต่แผลที่ติดกายเท่ากับเส้นผมผ่าเจ็ดแฉกเท่านั้น
ข้านี้เป็นชายชาติสุริยวงศ์เผ่าพงศ์อมรินทร์จักให้อยู่โดยมีแผลติดกายเป็นตราบาปนั้นก็กลัวจะอับอายเทวดาทั้งหลายกรรมตามทันแล้วก็จะขอตายเสียกว่าดีกว่าให้อับอาย ข้าขอถวายบังคมทูลลาไปยังสวรรค์ชั้นฟ้า
ลาพระรามแล้วพาลีจึงได้หันมาบอกสุครีพด้วยความโศกเศร้าว่า
พี่จะต้องลาเสียแล้วขอเจ้าแลองคตจงช่วยพิทักษ์องค์นารายณ์มันเข้าเฝ้าเช้าเย็นให้เป็นนิจอย่าได้เกียจคร้านเอาแต่อำเภอใจพระองค์ตรัสถามสิ่งใดให้ตอบตรงประเด็นอย่าเลือกทูลแต่งกายก็ต้องให้เหมาะสมเมื่อหมอบเข้าเฝ้าก็ให้สำรวมอย่าก้มอย่าเงยตานั้นอย่าได้เหลือบซ้ายแลขวาพระที่นั่งบัลลังก์อย่าได้ขึ้นไปนั่งอันฝูงสนมนางในก็อย่าได้ผูกจิตพิสมัยจงภักดีต่อพระองค์ท่านอย่าได้ทนงว่าพระองค์นั้นทรงเมตตาอย่าได้เล่าความลับแก่แขกเมืองจงอย่าคบหาทำสนิทเมื่อได้รางวัลก็แบ่งปันให้แก่เหล่าเสนาโดยมิลำเอียงแม้นโกรธเคืองผู้ใดก็อย่าได้ยุยงให้ได้โทษจงอย่าโลภในราชทรัพย์สริงคาร เมื่อพระองค์สั่งสิ่งใดจงทำตามอาสาจนตัวตายจึงนับว่าเป็นชายชาญเจ้าจงทำตามที่พี่สอนก็จะจำเริญสวัสดี
สิ้นเสียงสั่งน้องพญาพาลีก็สิ้นกำลังจะกุมศรนั้นจึงได้วางศรให้ปักที่อกจนสิ้นชีวิตไปเกิดใหม่ในวิมานสุครีพเห็นพี่ชายสิ้นชีวิตก็สงสารกอดพระบาทร้องไห้
พระเชษฐา เสียแรงเป็นวงเทวันมิควรต้องมาเสียธรรมด้วยหญิงเลย
สุครีพนั้นสะอึกสะอื้นจนสลบไป เหล่าทหารวานรต่างก็ตกใจแตกหนีเข้าป่าเมื่อรู้ว่าสิ้นพญาพาลีเสียแล้วส่วนเสนาผู้ใหญ่ก็รีบไปเข้าเฝ้านางดาราอัครมเหสีเพื่อทูลให้ทรงทราบทั้งสองพระองค์ต่อสู้กันบนท้องฟ้าและมีมนุษย์มาช่วยพระอุปราชพระองค์นั้นสิ้นชีวิตด้วยแสงศรกลิ้งอยู่กับพื้นดินดอน น่าอนาถเหลือเกินพระเจ้าข้านางดารานั้นตีอกรำพันแทบสิ้นสมประดี นางโศกเศร้าแสนทุกข์ดุจพญามัจจุราชมาตัดเสียน ให้ใครไปตามองคตและชมพูพานมาที ครั้นมากันครบแล้ว ทั้งสามพระองค์จึงได้พากันออกจากปราสาทไปพร้อมกับเหล่าผู้ติดตาม เมื่อนางดาราได้เห็นร่างของพญาพาลีก็ได้กอดพระบาทร้องไห้รำพัน น้องนี้ได้ทูลทัดทานพระองค์แต่แรกแล้ว แต่พระองค์ก็มิทรงฟัง ประมาทว่าทรงกำลังหารจึงต้องมาสิ้นอยู่กลางดิน พระองค์มาทรงทิ้งหม่อมฉันไว้แต่ผู้เดียว หม่อมฉันนั้นจะมีแต่กินน้ำตา ดูหรือพระองค์ทรงเมตตาบำรุงเลี้ยงทั้งองคตและชมพูพานมา ยังมิทันได้แทนคุณพระบิดา พระองค์ก็เสด็จสวรรคาลัยเสียแล้ว ทุกคนต่างก็โศกเศร้าร่ำไห้ จนเมื่อค่อยคลายความโศกเศร้ากันแล้ว สุครีพจึงได้กล่าวว่า
ดูก่อนหลานองคตและชมพูพานหลานทั้งสองอย่าได้น้อยใจไป การที่พระบิดาท่านสิ้นสังขารนั้นก็ด้วยความหลังครั้งเก่าก่อน
แล้วสุครีพจึงได้เล่าเรื่องยุทธเขาพระสุเมนให้หลานทั้งสองฟัง
แม้หลานทั้งสองมิเชื่อคำอาเจรจา ก็จงถามนางดาราสาวสวรรค์ดูเอาเถิดและบัดนี้องค์นารายณ์ได้อวตารลงมาเป็นพระรามสุริยวงศ์พญาพาลีจึงต้องศรสังหารตามคำสาบานแต่ก่อนมาหลานทั้งสองอย่าได้ทุกโศกมากนักมาเถิดอาจะพาไปเฝ้าพระรามจะได้พึ่งพระบารมีสืบไป
องคตและชมพูพานจึงได้รู้เรื่องราวและไม่คลางแคลงใจ
ท่านอา ท่านก็เปรียบเหมือนพระบิดาของหลานไม่เคยให้ต้องขุ่นเคืองใจ ท่านอาเห็นอย่างไรก็แล้วแต่จะปราณีเถิดท่านอา
สุครีพได้ฟังก็ดีใจจึงได้พาหลานทั้งสองไปเข้าเฝ้าพระราม
องค์นี้นามว่าองคตเป็นลูกตัวและองค์นี้นามว่าชมพูพานเป็นลูกเลี้ยงทั้งสองเป็นหลานของข้าพระองค์ขอถวายตัวพระเจ้าค่ะ
พระรามพิจารณาวานรทั้งสอง ท่วงทีกิริยาองอาจดังลูกพญาไกรสอนทั้งคู่ ส่วนองคตนั้นคล้ายบิดา สุครีพพระเชษฐาของท่านนั้นสิ้นแล้วจะปล่อยให้ช้าไปจะไม่ดีตัวเรานั้นคิดจะช่วยปลงศพตามธรรมเนียมกษัตริย์แต่โบราณตัวท่านเห็นเป็นประการใด
ตามแต่พระองค์จะทรงเมตตาพระเจ้าค่ะ
พระรามจึงได้แผลงศรอันทรงศักดาออกไปเสียงกัมปนาทนั้นสนั่นถึงชั้นดุสิตแล้วบังเกิดเป็นพระเมรุแก้วงดงามประหนึ่งวิมานบนสวรรค์ชมพูพานและองคตเป็นผู้บรรจุร่างของพญาพาลีลงในโกศแก้วอันวิจิตรแล้วเชิญขึ้นสู่พระเมรุเมื่อทั้งคู่ออกจากพระเมรุแล้วพระรามจึงได้แผลงศรอัคนิวาตเกิดแสงสว่างโชติช่วงพื้นดินสะเทือนเลื่อนลั่นบันดาลให้เกิดเป็นเปลวเพลิงในเชิงตะกอนสุครีพนางดาราองคตชมพูพานและสนมบริวารต่างก็ถือดอกไม้ธูปเทียนพร้อมกฤษณาจวงจันทร์กลิ่นหอมหวานน้อมเสียนแสดงความเคารพขอขมาพญาพาลีแล้วจึงจุดไฟบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า จนเมื่อร่างของพาลีมอดไหม้ไปหมดแล้วเปลวเพลิงก็พุ่งขึ้นโดยไม่มีควันพระรามจึงได้แผลงศรพลายวาดบันดาลให้เกิดหาฝนลงมาดับเปลวเพลิงนั้นแล้วพัดพาเท่าธุลีนั้นไปตกในแม่น้ำทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเพียงชั่วพริบตาเมื่อเสร็จพิธีแล้วสุครีพจึงกล่าวกับพระรามว่า
ตัวข้าได้พึ่งพระบาทของพระองค์หาไม่แล้วคงม้วยชีวีเป็นแน่พระคุณนั้นล้ำฟ้าสุดทาทานข้าพระองค์ขอถวายซึ่งราชธานีรีพลทวยหารอีกทั้งแสนสนมแลสมบัติอันโอฬารขอเชิญเสด็จเข้าเหยียบเวียงชัยเหล่าไพร่พลจักได้ยินดีที่มีที่พึ่งโปรดทรงเมตตาพระเจ้าข้า
พระรามได้ฟังก็พอพระทัยจึงตรัสว่าพระลักษณ์เราจะเข้าไปในราชธานีแล้วทั้งสองพระองค์จึงเสด็จออกจากร่มไทรมุ่งหน้าสู่นครขีดขินโดยมีองคตสุครีพชมพูพานและบริวารน้อยใหญ่ห้อมล้อมตามเสด็จดุจดาวล้อมเดือนเมื่อมาถึงประตูเมืองสุครีพก็ได้ถวายบังคมแล้วเชิญเสด็จเข้าพระนครทั้งสองพระองค์เสด็จดำเนินไปพลางชมบ้านชมเมืองขีดขินอย่างไม่วางตาช่างงดงามและคลึกครื้นดั่งวิมานเมืองอินทร์สุครีพถวายบังคมเชิญทั้งสองพระองค์ขึ้นไปยังปราสาทอันโอฬารซึ่งเคยเป็นที่ประทับของพญาพาลีพระรามลดองค์ลงเหนือแท่นแก้วมุกดาหารท่ามกลางเหล่าเสนาและสนมบริวารของพญาพาลีแล้วจึงมีบัญชาว่าเราขอมอบสมบัติพัสถานและสนมบริวารทั้งซ้ายขวาให้แก่สุครีพพระอนุชาของพญาพาลีให้ปกครองขีดขินอันยิ่งใหญ่นี้และให้นางดาราเป็นอัครมเหสี สุครีพนั้นยินดีอย่างไม่มีใดเปรียบ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรด อันเหล่าทหารนั้นบ้างก็ได้ซอกซอนหนีเข้าป่าไป ขอพระองค์ทรงเมตตาเสด็จประทับอยู่ที่นครขีดขินนี้ก่อนสัก7 ราตรีเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าบาทจะได้เกณฑ์กองทัพไว้ให้พร้อมเพื่อไปปราบเหล่าอสุราที่นครลงกา
จากให้เราอยู่ในพระนครนั้นเห็นเป็นการมิควร มีที่มิใกล้มิไกลจากราชธานี ซึ่งพอจะเป็นที่สำราญใจหรือไม่ เราจะได้ไปหยุดพักคอยท่า ส่วนตัวท่านก็จงเร่งเกณฑ์พลให้พร้อมใน7 ราตรีเถิด
มีเขาอยู่ลูกหนึ่งนามว่าคันธมาศมีรุกขชาติหอมอยู่ทั่วทั้งเขาและสะอาดสะอ้านมีรกชัด ขอเชิญพระองค์เสด็จไปประทับให้สำราญพระทัยที่นั่นเสียก่อน และข้าพระบาทจะยกพลตามไปพระเจ้าค่ะ
พระรามจึงได้โสมนัสยินดี จากนั้นจึงได้ชวนพระลักษณ์เสด็จออกจากปราสาท พากันเดินทางออกจากนครวานร มุ่งหน้าสู่เขาคันธมาศ ก่อนที่พญาพาลีจะปล่อยให้ลูกศรของพระรามพุ่งเข้าปักอกของตนเองนั้นพญาพาลีก็ได้สั่งเสียแล้วก็ได้สอนสุครีพไว้ค่อนข้างยืดยาวเลยค่ะ ในตอนนี้นะคะได้นำมาจากพระราชนิพนธ์พาลีสอนน้องในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศค่ะ บางแหล่งข้อมูลก็จะบอกว่าเป็นของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ เอาเป็นว่าแต่งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็แล้วกันนะคะ โคลงพาลีสอนน้องจะเป็นโคลงสี่สุภาพนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 32 บทค่ะ และในชุดเดียวกันก็จะมีโคลงทศรถสอนพระราม ซึ่งของมีเรื่องเล่านี้จะอยู่ใน episode ที่ 40 นะคะ ตอนนางกายเกสีทวงสัจจะค่ะ และโคลงราชสวัสดิ์นะคะ โคลงทั้ง 3 เรื่องนี้ใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารให้พระอุปราช เชื้อพระวงศ์และขุนนางนะคะ ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ถูกต้องค่ะ อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ